เออเอาแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องโอ๋น้องโอ๋น้องโอ๋
โอ้โอ้
เขาต้องพูดหวานๆเขาครับเขาชอบคนพูดหวาน
โอ้ค่ะ โอ้จ๋า ไอโอ
ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นแล้วพลัดตกน้ำระวังตะโกนให้คนช่วยกับวิ่งขึ้นมาเรียกให้คนช่วยอย่างไหนจะมีคนช่วยได้เร็วกว่ากัน
ผมว่าถ้าวิ่งไปตามคนช่วยเร็วกว่าครับ
พอวิ่งมาถึงปั๊บเราก็
วิ่งไปก็ขึ้นมาแล้วนี่หว่า
พี่พี่เออหนูตกน้ำ เออก็ดีดี
เออว่ะ ขึ้นมาเร็วนี่ว่ะ
ถ้าคนขับรถหกล้ออยากเปลี่ยนไปขับรถสิบล้อเขาต้องซื้อล้อมาเพิ่มอีกกี่ล้อ
ก็เพิ่มสี่ล้อ
ซื้ออีกสี่ล้อ
ใช่ครับ
พอซื้อมาเสร็จปุ๊บคุณจะไปเอาล้อไปไว้ไหน
ก็คือเอาอีกสี่ล้อดันเข้าไปกับหกล้อก็
ให้มันวิ่งด้วยไหมให้มันวิ่งด้วยไหม
วิ่งได้ครับ
ก็ให้มันวิ่งเป็นสิบล้อ
ใช่ครับก็ครบสิบล้อพอดีครับ
มีเหตุผลนะ
เพื่ออะไรเอาเงี้ยเพื่ออะไรสมมติทำสำเร็จแล้วเพื่ออะไร
ไม่มึงอะขึ้นไปเพื่ออะไร
ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับรายการสุดมันที่เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกันสิบข้อก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรับรถยนต์ Toyota เอ ที รุ่น S เกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ กลับมาสนุกสนานคลื่นเครงตามแบบฉบับปริศนาฟ้าแลบกันต่อโดยจากเมื่อวานนี้ที่คุณดาโชว์ปาฏิหาริย์ตอบถูกได้หนึ่งข้อเท่ากันกับผู้ไม่มีประสบการณ์บนเก้าอี้ล่อฟ้าอย่างคุณแมนการินทำให้ทั้งสองทีมยังมีคะแนนเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์วันนี้เรามาดูกันว่าคุณบอยพิษณุที่ยังตอบไม่ถูกเลยสักข้อจะสามารถคว้าคะแนนแรกมาให้กับทีมได้หรือไม่ไปชมกันเลย
ข้อต่อไปขนหน้าแข้งไม่ร่วงคุณคุณเคยได้ยินอยู่แล้วเป็นสำนวนที่เอาไว้ใช้กับคนรวยหรือคนจน
ครับ คนรวยครับ
ผมถึงคนรวยคุณสดชื่นมากคุณรู้จักคนรวยใช่ไหมฮะขายขายอะไรนะข้าวเหนียวอะไรนะ
เออจิ้มแจ่วหมูทอด
จิ้มแจ่วหมูทอด
ครับผม
อ๋อเขาขายนี้รวยเลย
รวยเลยครับผม
เพราะฉะนั้น
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกครับ
ก็เป็นสำนวนของ
ถ้าจะส่งให้พี่ตาชิม ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกครับผม
เพราะเป็นสำนวนสำหรับใช้กับ
คนรวย
ถูกต้อง มาแล้วมาแล้ว
มา
ไหลไหลไหลไป
อย่างนี้สิ
เอาข้อต่อไปมาดีๆแล้วถ้าแดง นะคิดถึงใครสักคนหนึ่งชื่อแดงแล้วถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วงแสดงว่าแดงเป็นคนจนหรือคนรวย
ถ้าแดงขนร่วงเอ้ยขนหน้าแข้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าไปเปลี่ยนแปลงลดทอนหรือเพิ่มเติม
ถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วง
เปลี่ยนแปลงเออถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วงแสดงว่าแดงเป็นคนจนหรือคนรวย
แดงน่าจะเป็นคนจน
เพราะ
เพราะว่าขนเขาร่วงหมดแล้ว เฮ้ยได้ปะ
อะไรของเขาอ่ะ
นั่นเลยครับผม
เขาพูดไปแล้วก็
คุยกับใครไม่รู้อ่ะ
เออเขาเขาเป็นอะไรล่ะเขา
สงสัยเขาอาจจะคิดถึงอแมนด้าในใจ
ไม่พูด ถ้าแดงเป็นถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วง
ทีมกันเองแหละ
ถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วงใช่ไหม
คุยกับใครอ่ะใครพี่
เขาวิเคราะห์เขามีถูกแล้วถูกแล้วต้องวิเคราะห์ต้องมองนู่นมองนี่ถูกแล้ว
คือถ้าแดงนะนะขนหน้าแข้งเขาร่วง
แสดงว่าแดงเป็นคนจนหรือคนรวยนี่คือคำถาม
หรือคนรวย
อ่านี่คือคำถาม
จริงๆแล้วว่าคนรวยหรือคนจน
โดนตัวไหนมาเนี่ย
อย่าไปรบกวนเขา
ถ้าแดงขนร่วงก็ต้องเป็นจนก็ต้องจนจนขนร่วง
คนรวยขนหน้าแข้งร่วงได้ไหม
ร่วงไม่ได้
เพราะ
เพราะว่าเอาเงินไปซื้อกาวแปะได้
ก็แปลว่าก่อนแปะก็คือ
ก่อนแปะก็คือร่วงแล้ว
อะไรของเขาใช่ไหม
ครับผม
อะไร
อ๋อเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำตอบได้ครับ
อ่ะลงมาเปลี่ยนข้างล่างแล้วกัน
โอ้ไม่มีใครเลยเพราะว่ามันร่วงหมดทุกคน
ก็ร่วงตามคะแนนเลยเรา
ไม่ใช่ไม่มีใครเลยก็ว่ามีทั้งคนจนคนรวยเขาก็
ก็ร่วงหมด
ได้ทั้งนั้นแหละไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่เกี่ยว
เอาไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมาแล้วเอางี้ดีกว่าใกล้ตัวเลยรู้จักพิษณุไหม
โอ้โห
ถูกต้องเฮ้ย ยัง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 ฟังดีๆ
ครับ
สมาธิดีๆ
ครับ
ถ้าพิษณุพิศวงพิสมัยที่มาพิศวาสพิษณุอย่างพิสดารถามว่าใครทำตัวหน้างุนงง ครับเขาเขย่าตัวทำไม
ถ้าพิษณุ
เขากำลังหาคำตอบอยู่ฮะ
มาเจอพิสมัย
เดี๋ยวเข้าไปไปมาร์คมาร์คถ้าพิษณุพิศวงพิสมัยที่มาพิศวาสพิษณุอย่างพิสดารเอาแค่นี้นี่คือโจทย์ถามแล้วนะใครทำตัวหน้างุนงง
พิสมัย
อันนี้ลำพึง
ครับผมลำพัน
ไม่ตั้งใจลำพันด้วยเบาๆด้วยถูกต้อง
เพราะว่า
เอาเอาเอาเหตุผลเหตุผลพูดมา
เพราะว่าพิสมัยอ่ะมาพิศวงพิศวาสอย่างน่าพิสดาร
เออถูกต้องถูกต้องจับทางเจอแล้วจับทางเจอแล้วได้ไปหนึ่งแล้วมา เล่นคนที่สามเขาจะพ้นเลขหนึ่งไหมข้อนี้
จิ้มแจ่วหมูทอด
จากข้อที่แล้วจิ้มแจ่วหมูทอด
อย่าเพิ่งไม่ได้ฟ้าแล้ว
จากข้อที่แล้วโอ้ยมันติดปากแล้ว
แสดงว่า
ไอจีอะไรนะไอจีอะไรนะไอจีอะไรนะ
ไลน์แอดจิ้มแจ่วหมูทอด
อ๋อพิมพ์คำนี้ได้เลย
ครับผมเจอเลยครับ
ทุกคนก็ได้กินฟรี
ครับผมครับผม
มาจากข้อที่แล้วใครถูกพิสมัย
ใครถูกพิสมัยพิษณุเอ่องวยงงเอ้ยอะไรกับพิสมัยอย่างพิสดาร พิสมัยอย่างพิสดารพิสมัยอย่างพิสดารพิสมัยอย่างพิสดารใคร
หมดเวลายากคนนี้ยากยากยากมากยากมากยากมาก
ไม่ต้องตบมือ ไม่น่าดีใจ
ไม่ได้ดีใจปลอบใจ
ยากตรงที่ว่าประเด็นคือว่ามันมีชื่อพิสมัย
ครับ
แล้วมีความหมายของคำว่าพิสมัย แล้วก็มินนิ่งของความเป็นพิสมัยมันพิสมัยเป็นชื่อคนด้วยเป็น
มีความเป็นผัดไทยด้วย
ทำไมวะ
อาคารด้วยเป็นลักษณะด้วยใช่ไหมการที่เราไปพิสมัยใครด้วย
อ๋อพิสมัยอ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครถูกพิสมัยก็คือพิษณุ ใช่ไหมมันยากตรงนี้ไม่ใช่ว่าพิสมัยเป็นคนแล้วไปแตะเขาอีกทีหนึ่งก็ไม่ใช่เลย
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรเราสองทีมนี้รักษามาตรฐานไว้หนึ่งข้อปรบมือ มันเกิดอะไรขึ้นอันหนึ่งยากมากเจอคำถามยาก
โอ้มันยากมากเลยครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มองหน้างงเหวออยู่อย่างนี้แหละ
ยากยากเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์รูปประโยค
อะไรนะอาอะไรนะคำถาม
วิเคราะห์ ความหมายด้วยโอ้โห
มันยากครับมันมีทั้งกิริยามันมีทั้งชื่อคนมัน
ยากยากมากยากมาก งั้นเดี๋ยวเราเตือนเขาเลย
พ้องรูปพ้องเสียงเต็มไปหมดเลยอะฮะ
เตือนคู่แข่งหญิงสาวคนนี้
โอ้นี่ก็ไม่ค่อยเต็ม
เดี๋ยว
ยาก
ทำหน้าอีกทีนะไม่เกี่ยวกับทางรายการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนางมาแล้วดูดิจะพูดอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะส่งตัวเข้ามา โอ้แปลกเลย อะไรอะไรเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรเป็นสังคังเหรอ
เต้นเป็นยัว
ถามจริงๆที่เอามือล้วงนี่คือคันหรืออะไร
เปล่าครับหนาว
เดี๋ยวแค่ประเด็นมันน่าจะเกี่ยวกับคำถามนะ
ใช่มันมี
อ๋อเหรอ
ถามถามหนูอ๋อมดีกว่าว่าคิดว่าประมาณเท่าไหร่ถึงจะชนะผู้ชายคนนี้ได้
มีคันเหรอ คนนี้เขาก็ดูฉันเจอ
คือแพ้ แพ้ ประเด็นมันคันจริงเปล่ามันเดี๋ยว
คันจริงแน่ๆ
ประเด็นแพ้จะอยู่ในใจไม่มีแพ้อยู่ในใจมี
คันจริงแน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เดาคะแนนไม่ใช่ดูถูกเหยียดหยามสายตาเราเนี่ย
ไม่ตอบ
คิดว่า ไม่น่าแพ้เขาหรอกค่ะ
ตัดคำว่าแพ้ไปเลย เพราะฉะนั้นคิดว่าทำเท่าไหร่มีโอกาสชนะ
สองก็ชนะเขาแล้วค่ะ
พูดเล่นป่ะเนี่ย
เหมือนรู้
โอ้โหโคตรดูถูกอ่ะ
ทำไมรู้อะครับ
โอ้โห
คิดว่าเขาแค่หนึ่งก็พอค่ะ
เดี๋ยวคุณเก่งใจก็บ้างคุณทำเท่าไหร่
เจ้า
เท่าไหร่
หนึ่ง
ป๋าบอกครับ
เรื่องคะแนนไม่ต้องพูดถึงพี่ ยากมากพี่กาว
พี่เขาคิดว่ายากไงไม่งั้นไม่ดีขนาดนี้หรอก
หนึ่ง
เออไปโดนอะไรเข้าเนี่ยเออไปจือนะ
ส สติหลุดเลยเนี่ยจริงๆ
สติหลุดเลยเหรอ
แสดงว่าวันนี้เหตุการณ์เนี่ยสามตัวอย่างแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์พอสมควร
ครับ
อืม
ใช้เวลาให้ดีๆเอาแค่สองข้อพอชนะเลย
นี่คุณมากี่รอบแล้วเนี่ย
เออ
รอบที่สิบแปด
สิบแปดคุณได้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวไปดูคำถามซะก่อนพี่กาว
ให้เวลาครึ่งชั่วโมงเคลียร์
เออโอ้อย่าครึ่งชั่วโมงเลยครับผม
หนึ่งข้อเป็นตัวตั้งมาเอสเด็กชี
ให้เขา ครับผม
อย่าลงให้ป้าแบบ
แม่เห็นดำๆสูงๆไม่ได้เลยคิดคิดถึงผัวขึ้นมาทันที
ใครอะพี่
เอาสามีเขาพี่เอเขาอย่างเงี้ยหุ่นอย่างนี้แหละ
สามี
อ๋อ
แต่ไม่ได้อ้วนอะไรอย่างนี้นะ เฮ้ยกินอะไรมาทำไมอ้วนวะ
วันที่แจ่วหมูทอด
เออเอาแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องโอ๋น้องโอ๋น้องโอ๋
นี่เฉพาะขึ้นนะเนี่ย
จะลอยแล้ว
เหมือนทำคลอดเหมือนทำคลอดพี่ต้องเกาะ
เออพี่ต้องขายอย่างด้วย
ไม่มีใครร้องตอน
มันจะลอยแล้วโอ้โหเมื่อกี้
ไม่มีใครร้องตอนขึ้นนะ ร้องตอนลง
คนนี้ร้องตอนขึ้นฮะ ครับผม
มันกึกกึกอ่ะ
แล้วตอนลงจะยังไงเนี่ย
สองอันพี่สองอันเดี๋ยวลวกเดี๋ยวลวกเออ
โอ้ ดีๆนะ ใจเย็นๆมันจะกดนะพี่ตา
พี่ต้องพูดหวาน
มันจะกดแล้ว
เขาต้องพูดหวานๆเขาครับเขาชอบคนพูดหวาน
อูคะ
เออ
อูจ๋า ไอโอ
จับไว้จับจับไว้ดี
ต่อไปก่อน
ๆไปไปดูไปเคลียร์เลยนี่ไปเคลียร์เลยนี่
จะวาย
ไม่เอาขึ้นเลยพี่เออ เออ
ตะกี้ใส่สโลว์เหรอ
เมื่อกี้ทำไมใส่ซะเต็มเลยของผม
เออ
ฮะ
หลายทีด้วย
ฮะหลายทีด้วย
คืออะไร
คือ
เออ
ก็ผมผมต้องดูแลเขาหน่อยว่าแฟนเขาเป็นรุ่นพี่ผมที่มาฝึกงานที่นี่พี่
อ๋อ
ใช่ ซึ่งมันไม่เกี่ยว <laughs> จะบอกทำไม
เหมือนคุยชีวประวัติอ่ะ
หนึ่งข้อเสมอทำดีๆสองข้อชนะเป็นครั้งแรกของคนให้ดูหน่อยยังไม่ได้เลยเนอะ
คิดเอาเองแล้วกันสกาว
ตัวดีๆมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนหน่อยนะอ้าว
มันคนละระดับสมองอยู่แล้วพี่
โอเคจบมันมีอยู่แค่นั้นเอง
มันคนละระดับสมอง
พร้อมมาเลยปริศนาฟ้าแลบฟังดีๆทบทวนดีๆสองนาที จับเวลาถ้าบอยแบนด์แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอย
ถ้าบอยแบนด์
แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอย
เป็นวงอะค่ะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับบอยเป็นวงบอยแบนด์
แล้วบอยกับบอยแบนด์มันต่างกันยังไงอะ
บอยก็คือผู้ชาย
แต่บอยแบนด์ก็เป็นวง
เป็นบอยแบนด์เป็นวง
แต่ถ้าเกิดบอยแบนด์ไปเรื่อยๆใดๆก็ไม่มีคำว่าถ้าเกิดขึ้น
ถ้าบอยถ้าถ้าบอยแบนด์สมมุติว่าคนชื่อบอยแล้วแบนด์ก็อาจจะเป็นแบบแบนด์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละแต่ต้องไปทางนั้น
อ๋อ
เออไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ว่าเจอแต่ว่าเจอเพราะมันมีคำว่าถ้าไง
แต่ผมไม่เจอบ
อยแบนด์
ผมไม่เจอตอน
ไม่อวดสิเราจะไม่อวดเขาทำไม
คนละระดับสมองอย่าไปอวดเขา
แต่เจอแล้วแต่เจอแล้วประมาณนี้แหละเอาแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วถ้าบอยแบนด์บอยแบนด์ใครจะรู้สึกไม่ดี
ถ้าบอย
แบนด์บอยแบนด์ใครจะรู้สึกไม่ดีค่อยๆคิดหาให้เจอ
ถ้าบอยแบนด์บอยแบนด์บอยแบนด์รู้สึกไม่ดีค่ะ
ถูกต้อง เออทำไมบอยแบนด์รู้สึกไม่ดีเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ก็เพราะว่า
เออ
ถ้าบอยอ่ะคนชื่อบอยเนี่ยไปแบน บอยแบนด์ก็ไปแบนวงบอยแบนด์วงบอยแบนด์เขาก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมมาแบนเขาล่ะเขาก็ต้องแบบรู้สึกแบบไม่ดีกับบอยอ่ะ
เออทำไมมาทำอย่างนี้
ไม่ต้องพูดเยอะได้แล้ว
พิธีกรถามเขาก็ต้องตอบตามคำถาม
ใช่
ปิดประตูแพ้เสมอแล้วนี่คือเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
ครับผม
ยังไม่เจอเลขสองเลยนะ
ครับ
จะเป็นครั้งแรกหรือไม่และจะชนะหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้เลยขนหน้าแข้งไม่ร่วงเป็นสำนวนที่เอาไว้ใช้กับคนรวยหรือคนจนเพื่อชนะแล้วครับ
ขนหน้าแข้งไม่ร่วง ใช้กับคนรวยค่ะเพราะว่าทำอะไรก็แบบว่าไม่สะทกสะท้านขนหน้าแข้งฉันก็ไม่ร่วงหรอก
ตอนนี้สะทกสะท้านไหม
ไม่สะทกสะท้านเพราะว่า ชนะแน่
เพื่อชนะแล้วนะเนี่ย
ชนะ
ถูกต้อง โอ้ย เริ่มชนะกันแล้วครับ
ชนะกันแล้ว
โอ้โหเสมอกันไปมาโอ้โหลบกันกี่ครั้งเลย จากนี้ไปแล้วแต่แล้วแต่ไปถึงสิบเลย เอส เอ็ก จี นะฮะหนึ่งแสนต่างหากเลยมาข้อต่อไปมาเลยดีแล้วถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วงแสดงว่าแดงเป็นคนจนหรือคนรวย
แดงเป็นคนจนหรือคนรวย ก็เมื่อกี้สำนวนว่าถ้าคนขนหน้าแข้งร่วงก็เป็นสำนวนของของคนรวยหรือคนจนคือคนรวยแต่ถ้าแดงขนหน้าแข้งร่วง
แสดงว่าแดงเป็นคนจนหรือคนรวย
แดงไม่เป็นคนจนและคนรวยแดงอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างแล้ว
ถูกต้อง เป็นหน้าหน้าสงสารแล้วล่ะเออคนหน้าแข้งร่วงไอ้คนอื่นก็น่าจะร่วงหัวล้านหมดไม่มีอะไรก็ว่าไป
โอ้ยอย่างนี้ผมก็รวยสิครับขนเต็มตัวแล้วครับเนี่ย
ไม่ขนหน้าแข้งร่วงมันเป็นสำนวนไม่ได้ร่วงจริง
ค่ะ
มันหมายความว่าเออเงินทองไม่มีวันหมดหรอก
ทำไมทำหน้างั้นล่ะ
ไม่งั้นคนรวยไปดูปุ๊บโอ้โหหน้าแข้งร่วงโอ้ยบ้านนี้มาดูดิขนหน้าแข้งเพียบเลยร่วงอยู่ตามพื้นรวยทั้งนั้นมันไม่ใช่มันเป็นแค่สำนวนนะไปต่อเลยไปดีๆถ้าพิษณุ
พิษณุ
เอาจะนึกถึงอะไรนึกถึง
นึกถึงนึกถึงบอยพิษณุค่ะ
เออแล้วเขาจะเป็นนึกถึงสิ่งอะไรไหมเป็น
บอยพิษณุเขาก็โอเคเขาก็เป็นคนดีบ้างอะค่ะ
ดีบ้าง
ดีบ้าง
มีดีบ้าง
มีความดีบ้างอยู่
มีมีบ้างนะรักษาเขาเก็บเขาไว้
ใช่ค่ะ
ให้อาหารเม็ดเขาบ้าง
ขนาดลงจากเก้าอี้แล้วคุณบอยยังโดนแกล้งไม่หยุดเลยนะครับนี่ว่าแต่คุณอ๋อมจะสามารถฝ่าฟันคำถามเกี่ยวกับคุณบอยเพื่อมุ่งไปคว้าแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นแล้วพลัดตกน้ำระวังตะโกนให้คนช่วยกับวิ่งขึ้นมาเรียกให้คนช่วยอย่างไหนจะมีคนช่วยได้เร็วกว่ากัน
ผมว่าถ้าวิ่งไปตามคนช่วยเร็วกว่าครับ
วิ่ง พอวิ่งมาถึงปั๊บเราก็
วิ่งไปก็ขึ้นมาแล้วนี่หว่า
พี่พี่เออหนูตกน้ำ เออก็ดีดี
เออว่ะ ขึ้นมาเลยดีกว่า
ช่วยอะไร
ถ้าคนขับรถหกล้ออยากเปลี่ยนไปขับรถสิบล้อเขาต้องซื้อล้อมาเพิ่มอีกกี่ล้อ
ก็เพิ่มสี่ล้อ
ซื้อไปสี่ล้อ
ใช่ครับ
พอซื้อมาเสร็จปุ๊บคุณจะไปเอาล้อไปไว้ไหน
เอาไม่ได้เหลือพื้นที่ให้ผมเหรอ
กูไม่น่าอยู่ทีมเดียวมึงเลย
ผมยังลาออกจากทีมผมได้ไหมครับเนี่ย
ลาก่อนได้ไหมครับ